สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องปลัดติดเกมกับเกม Ultimate Myth ซึ่งเป็นเกม ค่ายเดียวกับเกม loongcraft อะ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะ น่าจะประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเกม loongcraft เป็นเกม MMORPG ที่ค่อนข้างดังนะ ตอนนี้เขามาทำเกม Idle เกมนี้ ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ระบบการต่อสู้เป็นยังไง อันนี้เป็น idle นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เร่งอะไรอย่างเงี้ย กดเร่ง หน้าต่าง idle เพื่อนๆก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะ อันนี้สีม่วงจริงๆก็ได้นะ แต่ว่า ผมไม่ค่อยอยากได้ตั๋วเท่าไหร่ เอาก็ได้ ตั๋วไปก็ได้ โอเค ไป เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ arena แล้วกันนะการต่อสู้ ซื้อซะหน่อย 10 ทอง โอเค ไป เจอกับ สูงสุดเราเจอได้คนนี้ อันนี้ก็เป็นทีมของผมนะ ให้ดูการต่อสู้พื้นฐานเฉยๆนะ เนี่ยดูภาพค่อนข้างโอเคนะ แต่มันอาจจะเร็วไปหน่อยพลังต่างกันเยอะมาก คือผมก็ขึ้นไปได้ไม่สูงอะเพราะว่า เดี๋ยวซื้ออีกก็ได้ เผื่อให้เพื่อนๆดูเยอะๆ เนี่ย ภาพมัน บอกไม่ถูกว่ามันคล้ายเกมไหนนะแต่คือภาพมันก็คุ้นๆแบบที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ สำหรับเกมแนว idle นะ ก็ไม่ได้แปลกใหม่แต่ว่าค่อนข้างสวยเลยนะ น่ารักทีเดียว อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวแบบไม่ใช่ตัวแบบ SSR นะ นี่แค่ตัว SR นะ ตัว SSR หาค่อนข้างยากนะเกมนี้ แต่เราก็ใช้ตัว SR ไปก่อนเพราะว่า ไม่มีอะไรใช้ ผมว่าสายฟรีส่วนใหญ่น่าจะได้ใช้แค่ SR SR อาจจะต้องรอ late game เนี่ยก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวขึ้นไปอีกเผื่อเจอคนที่เราสามารถสู้แบบสูสีได้หน่อยนะ ระบบก็เหมือน idle ทั่วไปนะ จะมี ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ กล่อง idle แล้วก็เป็นด่านจำกัดตามเวลนะ พวกด่านเนี่ย ก็คือยิ่งเลเวลสูงเราก็ยิ่งไปด่านไกลได้ ไม่ได้แบบว่าไปได้เรื่อยๆนะ เกมนี้จะแบบ เป็นพิมพ์นิยมอ่ะ ไม่ใช่เหมือน AFK Arena ที่ไปได้เรื่อยๆ โหเริ่มแพงแล้ว เอาแค่นี้พอละ เอาสัก top 100แล้วกัน โลภโลภ ไปต่อไปต่อ คนยังเล่นไม่เยอะนะ โหลดกันมาเล่นได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะข้างล่าง คอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ น่าจะมีใน iOS ด้วยนะ โอเค โอ้ใกล้ๆแล้ว อันนี้ 50,000แล้ว เดี๋ยวดู น่าจะได้เห็นการต่อสู้เยอะขึ้นนะ เพราะว่าพลังเริ่มใกล้เคียงกันแล้ว เนี่ยดู อันนี้คูณ speed เนี่ย คูณได้แค่4นะตอนนี้ ถ้าจะไปคูณ8เนี่ย ต้องผ่านด่าน 11-36 จริงมีกดข้ามมีอะไรนะ ค่อนข้างสะดวกสบายนะสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ลองโหลดมาเล่นดูระหว่างที่ไม่มีเกมเล่นนะ ผมก็กะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะถ้ามีอะไรน่าสนใจอาจจะมาทำคลิปเพิ่มนะ แต่ว่าขอลองเล่นไปก่อน เพราะว่าดูแล้วเกมนี้น่าสนใจสำหรับผมนะ มันดูแบบว่าเล่นไวดีอ่ะ อันนี้น่าจะคนหรือเปล่า เดี๋ยวพาขึ้นอันดับหนึ่งเลย ล้อเล่นนะ อันดับหนึ่งน่าจะพลังเป็นแสนอะเราอาจจะขึ้นมาได้แค่ประมาณ ผมว่า top 10ก็รู้แล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ถึงหรือเปล่า อันนี้ใกล้ top 50แล้ว โอเคโหเริ่มแพงแล้ว มาที่ top 40อ้าว เฮ้ย แพ้แล้วอ่ะ โอ้เราแพ้แล้วโอ้คนนี้พลัง 92 ไม่ไหว ไม่ไหว 92K เราแค่ไอ้นี่เองอะประมาณแค่ 70 กว่าเองโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการต่อสู้ ก็โหมดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าปลดล็อกของนะ เนี่ย มาปุ๊บก็เก็บทองได้ ถ้าอัพดาวเนี่ยก็จะเก็บได้เพิ่มนะ เปิด story ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นกิลเผื่อใครจะหากิลเนี่ย อันนี้เป็นกิลที่ผมสร้างเองนะ ชื่อ Legend อันนี้เป็น ranking มันก็จะมีบอกอยากดู ranking อะไรก็มาดู ตรงนี้เป็น Artifact Artifact นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่ม status นะ แล้วก็อันนี้ก็ เอ้ย อันนี้ก็บวก status เหมือนกัน เหมือนเขาเรียกอะไรอะบ่มเพาะ การบ่มเพาะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็ไม่มีละ ว่าจะทำให้ดูก็ไม่มีละ ตรงนี้เป็นที่อัพดาวนะ Starry Palace เนี่ย ซึ่ง เอ้ย พอผมต้องใช้ตัวนี้ปุ๊บเพื่อ ยังไง โอ้โห เป็น4ดาว ทีนี้ บวกเป็น 5ดาว ไปต่อไหมล่ะ โอ้โห ไม่เอา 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 ใจเย็น ใจเย็น <laughs> เราไปรัวๆเลยนะ เราเอาตัวเกลือมาอัพดาวตัวหลักนะ มันจะมีตัวหลักกับตัว ฮีโร่ ผมจะแยกเป็นตัวหลักกับตัวฮีโร่แล้วกัน leader คือหัวหน้าคือตัวหลักเรา แล้วตัวอื่นเราไม่ต้องอัพเวลนะ เราแค่เอามาใส่ สมมุติผมจะใส่ตัวไหนล่ะ สมมติผมชอบตัวนี้ผมจะใส่ก็เนี่ย กดมา sync level เลย ไม่ต้องอัพเลเวลแบบหลายๆตัวนะ อันนี้อัพแค่ตัวหลักตัวเดียว แต่ว่าเนี่ยผมไม่มีอันนี้ ก็เลยไม่ได้ แล้วตัวส่วนฮีโร่เนี่ยที่เราเปิดกาชาได้มาเนี่ยก็พวกเนี้ย แล้วก็ ระบบมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่เล่นแป๊บเดียว เนี่ยมีหอคอย แล้วก็มี Wonderland Wonderland นี่ อ๋อ เหมือนไอ้นี่เป็นสอน ฝึกสอน เขาจะให้เราไปฝึกสอนแล้วก็เราจะได้ของ อันนี้แหล่งทรัพยากรนะ ต่างๆ ได้ EXP ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเกมนี้ ใครที่ชอบก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ สนุกดีนะครับผม สวัสดีครับ